ثم ارجع البصر كرتين أمن هذا الذي هو بل لجوا في عتو وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة من اتبع الذكر وخشي الرحمن.
สองข้างให้ทั่วจนถึงตาตุ่ม อีกครั้งนะคะแสงอรุณขึ้น ขอไข่เวลาของการละหมาดซุฮรีเวลาของการละหมาดซุฮรีคือหลังเที่ยงวัน คอควาย มีสติสัมปชัญญะ อากิล โอเคค่ะต่อกันที่ข้อที่18นะคะ ก่อนสุดท้ายนะคะ ธรรมเนียบถือศีลอดเดือนรอมฎอนกล่าวว่าอย่างไร
Mempelajari harta dan syukur sabar.
โอเคค่ะน่าจะหมดเวลาค่ะ ทุกคนมาปฏิบัติการ
แล้วก็ ก็จะเอา
นะครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับ
الكوثر فصل لربك وانحر
ตอนนี้เราอยู่ที่งานรอมานานรอมาดอนนะ
إن شانئك هو الأبتر
ครับ 10 ปีกลุ่มอิสลามนราอยู่ณ หาดนราทัศน์
สุเราะห์ที่มีอายะห์ดังต่อไปนี้มีชื่อเรียกว่าสุเราะห์อะไร
เป็นกิจกรรม ที่กระตุ้นเรื่องการให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็การเตรียมตัว
อินนา อะฏอยนากัลเกาซัร
ต้อนรับสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐในฐานะที่มุสลิมทั่วโลกต้องปฏิบัติ
ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนาชานิอะกะฮุวัลอับตัร
ทำไมวันนี้ต้องมีการจัดงานเพื่อเป็นการกระตุ้นการให้ความรู้อีกครั้งหนึ่ง
กอไก่ สุเราะห์อัลอิคลาส
โดยกลุ่มเป้าหมายที่เรามาร่วมงานในวันนี้มีตั้งแต่เด็กนะครับ
ขอไข่สุเราะห์อันนาส
ก็คือเด็กตาริกา
คอควาย ซูเราะห์อัลเกาซาร์
เด็กเพื่อที่จะได้ฝึกการถือศีลอดและก็มีกลุ่มผู้หญิงที่จะมีบทบาทในการเตรียมอาหาร
งองูซูเราะห์อัตเตาบะห์ กอไก่ซูเราะห์อัลอิคลาส
การดูแลครอบครัว และก็บุคคลทั่วไปที่จะมาร่วมงานในวันนี้
ขอไข่ซูเราะห์อันนาส
ซึ่ง
คอควายซูเราะห์อัลเกาซาร์
การให้ความรู้งานในวันนี้ก็จะเป็นในเชิงทั้งเป็นภาษาไทยและก็ภาษามายูเป็นการให้ความรู้เชิงบูรณาการทั้งในเรื่องของสุขภาพที่ดี
งองูซูเราะห์อัตเตาบะห์
ต่อการถือศีลอด การเตรียมตัวการบริจาคทาน ซึ่งงานในวันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงเกือบเที่ยงคืนนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า ในงานก็จะมีบูธการแสดง บูธอาหารการกิน และก็อาหารที่จะเอาไว้ใช้ในเดือนรอมฎอนไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมที่หลากหลาย น้ำดื่ม และก็อาหารประเภทต่างๆ แล้วก็จะมีการจัดบูธนิทรรศการ
โอเคค่ะ ไปกันที่ข้อที่10
ขององค์กรที่ร่วมจัดงานนะครับ แล้วก็จะมีโซนคิดสำหรับเด็กๆที่
อายะห์อัลกุรอานที่ว่าอินนามัลมุมินูนอิควะ
พ่อแม่มาร่วมงาน แล้วก็ปล่อยให้เด็กอยู่กับความสนุกสนานอย่างมีสติ
แปลว่าอะไร อายะห์อัลกุรอานที่ว่า
มีบ้านลม
อินนามัลมุมินูนอิควะแปลว่าอะไร
มีเด้งดึงและก็มีกิจกรรมสันทนาการในงานในวันนี้นะครับ
กอไก่ แท้จริงผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นเป็นพี่น้องกัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณองค์กรที่ร่วมงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
ขอไข่แท้จริงผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนกัน
กลุ่มอิสลามนารา ชมรมมูนา
คอควายแท้จริงผ
ชมรมค้าการมุสลิมะชมรมผู้นำมุสลิมะ
ู้ศรัทธานั้นต้องให้เกียรติกัน
เทศบาลเมืองนราธิวาส
งองูแท้จริงผู้ศรัทธานั้นต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน
แล้วก็อักซาและก็อานาราอาสาพาทำดี ซึ่งเป็นองค์กรที่ร่วมกันจัดงานนี้เกิดขึ้นมา
อีกครั้งนะคะ กอไก่แท้จริงผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นเป็นพี่น้องกัน
แล้วก็การสนับสนุนจากคนในพื้นที่ และก็อิหม่ามที่อยู่ด้านหลังผม ซึ่ง
ขอไข่
พาตาริกาที่อยู่ในอาเรีย
แท้จริงผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนกัน
เขตเทศบาลเมืองมาร่วมงานในช่วงเช้าก็ไม่ต่ำกว่า
คอควายแท้จริงผู้ศรัทธานั้นต้องให้เกียรติกัน
500 คน เราก็หวังว่ากิจกรรมแบบนี้จะมีขึ้นทุกๆปีอาจจะเป็นการขยายเป็น
งองูแท้จริงผู้ศรัทธานั้นต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน
วัน 2 วัน เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์กับตาริกาอีกหลายๆคนที่อยากจะร่วมงานแต่เรามีพื้นที่จำกัดมีที่นั่งจำกัด แต่งานในวันนี้เราก็มีการไลฟ์สดผ่านเพจอิสลามนรานะครับ สามารถติดตามชมได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้า
Adik-adik คะเบาเสียงนิดนึง
จนถึง 5 ทุ่มในวันนี้นะครับ นี่คือก็เชิญชวนนะครับ
ฝาก cikgu ลองดูนิดนึงนะคะ
อยากจะให้มาร่วมในวันนี้ตอนนี้ก็ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็จะมีการพบปะมุสลิมะและก็ต่อด้วยกิจกรรม ก็หวังว่าหาดนราทัศน์จะเป็นแหล่งทั้งให้ความรู้
โอเคค่ะ
และก็ให้ความสบายใจและก็แหล่งท่องเที่ยวให้กับพี่น้อง
ไปกันต่อที่ข้อ 11นะคะ
ในจังหวัดที่ว่าและก็
ข้อใดคือบทดุอาที่ลูกๆควรวิงวอนวะยัสซิรลีอัมรี
ทั่วประเทศที่มาเยือนที่นี่นะครับขอบคุณมากครับ น้องๆที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จะได้ทั้งในเรื่องของการสร้างความสันติระหว่าง
อีกรอบนะคะ กอไก่ ร็อบบิฆฟิรลีวะลิวาลิดัย
ตาริกาด้วยกันการรู้จักเพื่อนระหว่างกันการได้รับข้อมูล
วัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอฆีรอ
ทั้งเรื่องรอมฎอนและก็พื้นฐานที่อิสลามที่ถูกต้อง
ขอไข่ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา
ก็จะทำให้เด็กเหล่านี้ก็จะถูกการปลูกฝังที่ดี
คอควายร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะ
กับการร่วมกิจกรรมนอกห้องเรียนอย่างน้อยก็จะเป็นเด็กที่
วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะ
สันติสุขในอนาคตเป็นเด็กที่มีสติในการใช้ชีวิต
งองูร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี
เป็นเด็กที่มีความรู้เรื่องของการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนโดยผมก็หวังว่ากิจกรรมเล็กๆในวันนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างสันติสุขในพื้นที่ และก็ในประเทศไทยครับ